ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พอดีนะครับไปอ่านนะครับคำกรนะครับที่คุณอดิศรเพียงเกตนะครับสสของพรรคเพื่อไทยได้แต่งกรถึงคุณสิริกัญญาก็เลยจะอยากจะฝากถามนะครับคุณอดิศรว่านะครับก่อนที่คุณอดิศรเนี่ยจะไปทวงถามอะไรกับคุณสิริกัญญาเนี่ยคุณอดิศรทำตามคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่าไหมครับนะครับคุณอดิศรเนี่ยนะครับทำตามคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนรักษาคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนจำคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่าไหมพอดีนะครับคุณอดิศรนะครับได้มีการแต่งกลเอาไว้นะครับถึงคุณสิริกัญญาแต่งเอาไว้ว่าจะบวชชีวันไหนเงินหมื่นได้เริ่มวันนี้ลงทะเบียนทางรัฐทันทีรอไม่ถึงปีบวชชีทันนะครับทวงถามบวชชีวันไหนจากสสอดิศรเพียงเกตหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าตามข้อมูลนะครับว่ามีการพูดถึงเรื่องของการว่าจะให้ไปบวชชีนะครับก็คือมีการท้าว่าถ้าเกิดว่าให้ไปบวชชีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไปดูข้อมูลทั้งหมดที่คุณไหมสิริกัญญาบอกเนี่ยก็คือว่านะครับตัวเองนะครับจะโยนบวชชีหรือโกนหัวบวชชีเนี่ยก็คือต้องให้นะครับ เรื่องของไม่ใช่แค่แจกเงินนะครับต้องให้นะครับ เรื่องของ จี ดี พี อ่ะโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ท้าแต่วันนี้คุณอดิศรไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนครับว่าเฮ้ยวันนี้นะครับแจกเงินหรือเปล่าหรือคุณอดิศรคิดอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าคุณอดิศรไปจำคำพูดตรงไหนไปเอาอะไรตรงไหนหรือไปฟังไม่ได้สับจับปากกระเดียดแล้วเอามายำกันเละไปเนี้ยแล้วก็มาทวงถามวันนี้ยังประชาชนอย่างผมหรือประชาชนทุกคนในประเทศนี้ยังไม่ได้รับเงินแจกแม้แต่บาทเดียวนะครับยังไม่ได้รับเงินแจกแม้แต่บาทเดียวนะครับเพิ่งจะลงทะเบียนอย่าเพิ่งมาถามถึงว่าจะบวชชีวันไหนแต่ที่แน่ๆการที่จะทวงถามคำพูดของคนอื่นที่เคยพูดเอาไว้ว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะครับก่อนที่จะถามคนถามนะครับรักษาคำพูดของตัวเองได้หรือเปล่าครับคนถามทำตามคำพูดของตัวเองได้หรือเปล่าครับคุณอดิศรคุณจำหรือได้หรือเปล่าครับตอนที่คุณหาเสียงคุณพูดเอาไว้แบบไหน นะครับคุณพูดเอาไว้แบบไหนคุณหรือเปล่าที่เป็นคนพูดว่า ถ้าวันนี้ไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติคุณจะเป็นนะฝ่ายค้านอิสระใครเป็นคนพูดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมได้ยินแว่วๆผมอาจจะจำผิดก็ได้นะผมไม่รู้ว่าคุณอดิศรเป็นคนพูดหรือเปล่าแต่มีหลายๆอย่างที่คุณอดิศรเป็นคนพูด เรื่องของการที่ว่า คนที่ตบัดสัตว์นะครับ ถูกต้องหรือเปล่าครับคุณอดิศรเคยพูดบนเวทีว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุงไม่จับมือกับพรรคพลังพูดใช่หรือเปล่าครับ แล้ววันนี้คำพูดของคุณอดิศรเองคำพูดของตัวเองรักษาคำพูดของตัวเองได้ไหมทำตามคำพูดของตัวเองได้ได้ไหมนะครับวันนี้คุณอดิศรยังทำตามคำพูดของตัวเองไม่ได้ ยังรักษาคำพูดของตัวเองไม่ได้คุณอดิศรไม่อายหมานะครับที่ไปทวงถามนะให้คนอื่นเขารักษาคำพูด ก่อนที่คุณจะบอกให้คนอื่นเขารักษาคำพูดทำตามที่เขาพูดตัวคุณอดิศรเองทำตามคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนรักษาคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนนะตัวเองพูดอะไรแล้วทำตามนั้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปทวงถามคนอื่นเขา เพราะวันนี้คุณลองคิดดูตัวคุณเองยังรักษาคำพูดของตัวเองไม่ได้ ตัวคุณเองยังไม่ทำตามคำพูดของตัวเองแต่ไปทวงถามให้คนอื่นเขาทำตามคำพูดที่เขาพูด ซึ่งผมบอกเลยครับมันตลก คุณอดิศรคุณเป็นสสนะคุณจะโพสอะไรคุณจะพูดอะไรนึกถึงตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอย่างไรนะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้คุณอดิศรไปทวงคำพูดนะครับของคุณไหมที่คุณไหมไม่ได้พูดด้วยถ้าไปดูไปเอาคลิปมาดูเลยครับว่าคุณไหมเคยพูดหรือเปล่าว่าถ้าเกิดแจกเงินดิจิตอลได้จะบวชชีนะเพราะผมก็ทำคลิปมาตลอดคุณไหมไม่เคยได้พูดแต่คุณไหมเคยพูดว่านะครับถ้าเกิดว่าทำดิจิตอลวอลเล็ตแล้วจนนะครับอ่าทำดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ จะไม่ทำให้สามารถเนี่ยครับ เรื่องของ จี ดี พี เนี่ยโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับจะบวชนะครับจะบอกว่าคำว่าบวชไม่ได้บวชชีนะครับแต่คุณอดิศรเป็นคนไปท้านะครับแล้วมาวันนี้มาทวงถามคำคำพูดจากคุณสิริกัญญาทั้งทั้งที่ตัวคุณอดิศรเองเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดของตัวเองไม่ได้ทำตามคำพูดของตัวเองคุณอดิศรไม่อายหมาบ้างเลยครับ จากใจประชาชนคนหนึ่งครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ